ร่วมประชุมในวันนี้เนี่ยก็เพราะต้องการ ติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้ทำ กำหนดการไว้แล้วทำไทม์ไลน์ไว้แล้วว่าเราเราจะทำอะไรบ้างในวันไหน ซึ่ง วันพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เราจะต้อง แจ้งรายชื่อนักเรียนเป็นรายห้อง ผ่านทางเว็บไซต์ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ทราบสายชั้นไหน ยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่จัดส่ง ไฟล์ชื่อ ของนักเรียนในสายชั้นนั้นให้กับทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแล้วตอนนี้มีบ้างไหมครับ มีบ้างไหมครับ เชิญทิพวรรณลองลองทวนอีกทีนะครับว่าไฟล์รายชื่อทั้งหมดเนี่ยเราเราจะส่งไปให้ใครบ้าง
ท่านผู้อำนวยการค่ะรายชื่อทั้งหมดที่เราตกลงกัน จะมีแบบฟอร์มที่เป็นของกองกลางที่เราให้ไปหัวยังหัวหน้าสายชั้น
อืม
ณตอนนี้
ครับ
เรานัดกันวันที่สิบสองณตอนนี้ทุกสายชั้นได้ส่งให้ฝ่ายบทเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
และอีกฉบับหนึ่งก็ส่งให้ฝ่ายเทคโนซึ่งได้ประสานกับหัวหน้าเทคโนว่าขอก่อนที่จะขึ้นเว็บให้ผู้ปกครองได้รับทราบ
ครับ ครับ
ขอปรับเปลี่ยนแบบฟอร์มเล็กน้อย
อืม
ส่วนของการเงินได้ประสานกับเจ้าหน้าที่การเงินเจ้าหน้าที่การเงิน ชี้แจงมาแล้วได้รายงานให้หัวหน้าสายทุกสายชั้นทราบแล้วว่ารายชื่อทั้งหมด ให้ปริ้นออกตอน เราจะจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองแล้วก็เมื่อจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะมอบให้กับ
อืม
เจ้าหน้าที่การเงินและในในส่วนนี้ต้องขอขอบคุณหัวหน้าสายชั้นทุกสายชั้นเป็นอย่างสูงเพราะว่าตามกำหนดเวลาเราส่งวันที่สิบสองทุกสายชั้นได้ส่งตรงเวลาต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งกับผอ
อืม โอ้โอเค
และตอนนี้รายชื่อทั้งหมดก็อยู่ที่
พร้อมแล้ว
น้องเยาเรียบร้อยได้ประสานน้องเยาเรียบร้อยแล้วฝ่ายบทก็ได้ประสานน้องวิทูลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
เออถามถามนิดนึงว่า เออคุณครูประจำชั้นแต่ละห้องเนี่ย ที่เรากำหนดว่าให้ มี ไอ ดี ไลน์ หรือว่ามีหมายเลขโทรศัพท์เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาเป็นเพื่อนในกลุ่ม ไลน์ เนี่ย ตรงนั้นตรงนั้นมีมีพร้อมไหม
อ่าทุกห้องเรียนเราจะมีชื่อครูประจำชั้นแล้วเบอร์โทรศัพท์ของคุณครู
อืมอืม
ทุกทุกห้องเรียนค่ะท่านผู้อำนวยการ
โอเคโอเคครับได้งั้นก็ต้องขอบคุณหัวหน้าสายชั้นทุกสายชั้นด้วยนะครับที่ได้ช่วยกัน
ค่ะ
เอ่อก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองกำลังรอพวกเราอยู่ว่า ลูกของเขาเนี่ยอยู่ชั้นไหนแล้วเราก็จะมีกระบวนการอย่างไรบ้างต่อไปนะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ย ทางฝ่ายเทคโนโดยเฉพาะยิ่งคุณครูเยาวเรศและทีมงานเนี่ย ก็จะต้อง นำเอาไฟล์ของ รายชื่อนักเรียนในแต่ละห้องเนี่ย ขึ้นไปบนเว็บ อยากจะเสนอแนะตรงนี้หรือว่าคุณครูเยาวเรศวางแผนที่จะนำ รายชื่อนักเรียนของแต่ละสายชั้นของแต่ละห้องเนี่ยขึ้นไปบนเว็บเนี่ยตอนนี้ได้ได้เตรียมยังไงบ้างแล้วอ่ะเยาวเรศลองอธิบายสิ อืม
อ่า ช่องคอลัมน์ของห้องเดิมออก แล้วก็ปรับตัวหนังสือแล้วก็แบบฟอร์มให้คล้ายๆกันให้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก และตอนนี้ไฟล์นั้นก็ได้ส่งให้กับเจ้าหน้าที่เว็บไซต์ก็คือน้องวินเรียบร้อยตั้งแต่ วันที่สิบหกแล้วค่ะ
อืม
เรียบร้อยแล้ว ทีนี้การประกาศ ก็คงจะต้อง ลักษณะก็คงเหมือนเดิมค่ะผอ.ที่ประกาศเป็นห้องๆ ที่ขึ้นเว็บ
อืม ครับ วันพรุ่งนี้
แต่เพราะว่าประสานน้องวินแล้วน้องวินรับทราบพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ด
ครับ
ก่อนก่อนแปดโมงนะคะจะประกาศ
โอโอเคเอา
วินก็ถามว่าจะเอากี่โมง
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอา
หนูบอกว่าแต่เช้าเลย
เอาเลิกดีเอาเก้าโมงก็แล้วกัน
ค่ะเอาเก้าโมงนะคะ
เอาเลขเก้า เอาเอาเอาเลขเก้าดีกว่าเออเก้าเก้าโมงเช้านี่เราก็จะประกาศรายชื่อของนักเรียนแต่ละห้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับชื่อของครูประจำชั้นแต่ละห้องด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากตรงนี้ก็ถือว่าเราได้ช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับ เอ่อเรื่องต่อไปที่อยากจะฝากให้หัวหน้าสายชั้นได้นำไป คุยกันใน กลุ่ม ของตัวเองก็คือให้ให้ใช้วิธีการแบบประชุมแบบซูมนะครับไม่ต้องเชิญมาไม่ต้องนัดหมายกันมาที่โรงเรียนหรือพบกัน ก็อยากจะให้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการสร้างกลุ่มไลน์ของห้องเรียน นะพอประกาศรายชื่อปั๊บเนี่ยคุณครูต้องต้องเตรียมรับมือผู้ปกครองแล้วเพราะว่า พอได้แจ้งผู้ปกครองแล้วว่าคุณครูจะสร้าง กลุ่มไลน์ ของแต่ละห้อง ดังนั้น คุณครู ประจำชั้นแต่ละชั้นเนี่ยก็จะต้อง เตรียมรับมือในการที่จะ รับแอดเป็นเพื่อนจากผู้ปกครองแต่ที่สำคัญก็คือคุณครูประจำชั้นจะต้องสร้างกลุ่มก่อน นั้นสร้างกลุ่มขึ้นมา เป็นกลุ่มไลน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง กลุ่มไลน์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง นั้นเมื่อเราสร้างกลุ่มไลน์แล้วเนี่ยผู้ปกครองเขาเขาก็จะแอดเข้ามาได้ นั้นผมฝากหัวหน้าสายชั้นนะครับได้ เชิญประชุมในซูมนี่แหละ เพื่อที่จะฝึกเตรียมความพร้อมให้กับครูด้วย ชี้แจงเรื่องนี้ในการที่จะรับ ผู้ปกครองเข้าไปในกลุ่มไลน์ของตัวเองด้วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันที่สิบแปด ผมก็จะเชิญคุณครูทุกคนก็จะแยกไป เช่นคุณครูสายชั้นอนุบาลก็จะเชิญคุณครูสายชั้นอนุบาลทุกคนมาร่วมประชุมทางซูมกับผมด้วย ผมก็จะสอบถามเขาในเรื่องของ จำนวนสมาชิกของผู้ปกครองที่สมัคร เข้ามาเป็นเพื่อนใน ไลน์กลุ่มเนี่ยตอนนี้มันมีอยู่ กี่คนแล้วครบหรือยัง ก็จะสอบถามความคืบหน้าความเคลื่อนไหวต่างๆนะ สายชั้นป หนึ่ง สอง สาม ก็จะเชิญเข้ามาร่วมในการประชุม ในแอป Zoom นี้เพื่อจะสอบถามเช่นเดียวกันสายชั้นป สี่ ถึง หก ก็จะ เข้ามาเพื่อที่จะสอบถามตรงนั้นด้วยนั้นขอให้หัวหน้าสายชั้นได้ ร่วม เชิญประชุมคุณครูในสายชั้นเพื่อที่จะให้ คุณครูได้สอบถามคุณครูได้พูดคุยหรือว่าคุณครูได้ เสนอแนะเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การ สร้างไลน์กลุ่มขึ้นมาในแต่ละห้องนะครับก็ขอให้หัวหน้าสายชั้นได้ช่วย ประชุมด้วยถ้าประชุมวันนี้ได้ด้วยด้วยก็จะยิ่งดีนะฮะหลังจากที่ผมคุยเสร็จเนี่ยก็เชิญ เข้ากลุ่มมาแล้วก็ร่วมพูดคุยว่าเขาจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างที่จะให้ทางเราได้ช่วยแก้ แล้วที่สำคัญเนี่ยเมื่อผู้ปกครองเข้ามาในกลุ่มไลน์ของแต่ละสายชั้นแต่ละห้องแล้วเนี่ย ผมก็จะมีการติดตามนะต่อไปเนี่ยก็จะต้องติดตามว่า คุณครูแต่ละห้องเรียนเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครอง อาจจะไม่ถึงกับต้องมีการสอนอะไรต่างๆมากมายแต่แต่จำเป็นที่จะต้องมีการประสานงานที่ต้องติดต่อหรือถ้าเป็นไปได้ก็ มีการส่งข้อความมอบหมายงานอะไรต่างๆที่ให้เด็กสามารถที่จะได้ฝึก ได้เรียนรู้อาจจะเป็นคลิปที่ตัวเองทำขึ้น เหมือนกับของปั่นเนี่ยของ ชั้นอนุบาล เอ็ม อี พี สองทับเจ็ด เนี่ย ตอนนี้มีผู้ผู้ครองมีผู้ชมเข้าไปชมกันเยอะแล้วเป็นพันคนแล้วเนี่ยถือว่านี่ก็เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่ง ในการทำสื่อ นั้นผมเชื่อว่าตรงนี้แต่ละคน ก็น่าจะมีความคิดดีๆที่จะสามารถที่จะทำอะไรต่างๆที่จะ สื่อสารกับ นักเรียนในห้องของเรา ที่เราจะต้องรับผิดชอบเขาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละ ฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยก็ขอฝากหัวหน้าสายชั้นได้ช่วยกระตุ้นให้คุณครูได้ ได้ทำคลิปหรือว่าได้ทำใบงานหรือ ได้ก๊อปปี้เอาคลิปวิดีโอดีๆแล้วก็เชิญชวนให้ผู้ปกครองกับนักเรียนได้ร่วมกันเรียนรู้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีการ เชิญประชุมกันอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะประเมินผลว่าผลมันออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วจะก่อนถึงวันที่สามสิบเมษายนเนี่ย ผอ.ก็จะ คัดเลือกก็จะสุ่มเอา ลองลองดูว่าใครบ้างนำเสนอคลิปดีๆนำเสนอสื่อดีๆออกไปออนไลน์ พูดคุยกับผู้ปกครองพูดคุยกับนักเรียน ตรงนี้ใครมีอะไรดีๆผอก็จะเชิญมาเพื่อจะมาออกรายการนั้นรายการทีวีของเราเนี่ยเยาวเรศก็ต้องเตรียมไว้ด้วย เราก็จะออกรายการเป็นระยะระยะในการที่จะ ให้ผู้ปกครองได้เห็นว่าอ้าวสำหรับสายชั้นอนุบาลนะเขามีนวัตกรรมในเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสอนออนไลน์เนี่ย คุณครูปั่นเนี่ยเขาทำอย่างนี้ ก็เชิญคุณครูมาแล้วก็มาร่วมพูดคุยอย่างน้อยก็เป็นการที่จะนำเสนอเห็นว่าตอนนี้ สายชั้นอนุบาลเราทำตรงนี้แล้ว ต่อไปถ้าสายชั้นป หนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรที่มันโอเค โดยที่ต้องผ่านออนไลน์ ซึ่งการออนไลน์ที่มันไม่ยากมากนักก็คือการใช้ Facebook Live นี่ก็ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้เลย นะผมฝากหัวหน้าสายชั้นได้กระตุ้นให้คุณครูในสายชั้นเนี่ย ใช้ Facebook Live ก็ได้นะ ไลฟ์สดกันพูดคุยกัน หรือเป็นคลิป หรือจะให้ส่งงานผ่านทาง Facebook อัดคลิปสั้นๆเหมือนที่ปั่นได้ทำเนี่ย มันโอเคดูแล้วเนี่ยเป็นเป็นการสื่อสารและนำเสนอผลงานได้ด้วย นั้นผมอยากจะฝากหัวหน้าสายชั้นได้เป็นผู้กระตุ้นแล้วก็ฝากทางกลุ่มเทคโนต้องรองรับตรงนี้เผื่อว่าคุณครูเขาอยากจะ นำเสนอคลิปแต่ว่าเขาบันทึกคลิปแล้วมันอัพขึ้นไปไม่ได้เนี่ยเขาจะต้องสอบถามก็จะต้องพูดคุยนะก็ต้องฝากทางเยาวเรศและทีมงานด้วยเพื่อจะช่วยคุณครูที่จะทำในเรื่องเหล่านี้เพราะว่า ถ้าเขาส่งคลิปไป ทาง กลุ่มไลน์เนี่ยมันได้แค่ ได้แค่ห้านาที นะ ห้านาทีเนี่ยสามารถที่จะส่งคลิปได้แต่ถ้าเกินห้านาทีมันมันมันจะตัดอัตโนมัติมันมันมันส่งไม่ได้มันส่งได้แค่ห้านาที นั้นถ้าคลิปไหนที่ไม่เกินห้านาทีโอเคส่งผ่านไลน์ แต่ถ้าหากว่าคลิปไหนที่มันเกินห้านาทีก็สามารถที่จะส่งผ่าน YouTube ก็ได้ถ้าอัพขึ้น YouTube ได้ก็ถ้าเขาถามเขาอยากจะทำ ก็อธิบาย แต่ถ้าเขาบอกเขาไม่เขาไม่อัพขึ้น YouTube แล้วเขาจะอัพลง Facebook ส่วนตัวของเขาของคุณครูเนี่ยก็โอเคก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นตรงนี้ผมผมฝากคุณครูที่เป็นหัวหน้าสายชั้นได้พูดคุยนะครับพูดคุยวันนี้ในส่วนของการเตรียมความพร้อมสำหรับ แอดรับเป็นเพื่อน จากผู้ปกครอง และวันที่สิบแปดเนี่ยผมจะเชิญประชุมเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่มอนุบาล กลุ่มป หนึ่ง สอง สามกลุ่มป สี่ ห้า หก จะสอบถามเป็นรายบุคคลว่าตอนนี้ ได้จำนวนผู้ปกครองที่เข้ามาร่วมในกลุ่ม ไลน์ของห้องเนี่ยกี่คนแล้ว แล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง ที่จะให้ผมที่จะให้ฝ่ายเทคโนหรือจะให้ใครก็ได้ที่ที่สามารถอธิบายให้ได้ว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ย มันมันมันจะต้องทำแบบไหน นะครับ เอออยากสอบถามหัวหน้าสายชั้นหรือว่าพวกเราใครบ้างที่อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมอีกอ่าเชิญเลยครับ
ขออนุญาตอ๋อค่ะ
อ่าเชิญครับเชิญครับ
เอ่อสายชั้นป สี่ ที่ประชุมกันไว้แล้วนะคะ
อืม
ก็คือ เอ่อเราจะทำตารางสอนนะคะ
อืม
สอนห้าวิชาหลัก เราจะเอาวิชาหลักห้าวิชานะคะมามาทำตารางสอนสอนผ่านซูมนะคะ
อืม ครับ
เอ่อแล้วก็ แล้วก็ตามตารางที่จัดเนี่ยก็จะเป็นเช้าสองวิชาบ่ายสองวิชา เพราะว่าจากการที่ลองทดลองใช้แล้วอะค่ะ พอใช้นานๆเนี่ยจะมีอาการเจ็บหูค่ะผอ
อืมอืมอืม
จะเจ็บเจ็บหูแล้วก็พอใช้นานๆก็ก็ปวดตาด้วย
ครับ
ก็เลยคุยกันในสายชั้นว่าเราจะจัดเช้าสองวิชาวิชาละสี่สิบนาที แล้วก็บ่ายสองวิชา
อืม อืม
ไม่ทราบอย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็เอาเลยตรงนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนว่าจะจัดแบบไหนเพราะตรงนี้มันมันไม่มีอะไรที่เป็นข้อกำหนดชัดเจนเพียงแค่ผอ.อยากให้มีการสื่อสารกันให้มีการ พูดคุยกันกับเด็กให้เด็กได้รับอะไรต่างๆที่เราสามารถที่จะทำได้ที่สำคัญอยากให้ช่วยบันทึกไว้ด้วยเวลาสอนเด็กเนี่ยผอ.จะได้เอาเอามาเผยแพร่นะเหมือนที่บอกก็คือว่าใครทำดีๆอยู่แล้วเราก็เชิญมาเรามาออกรายการของ
ได้ค่ะ
สถานีโทรทัศน์ในภาพรวมของเราเชิญผู้ปกครองรับชมว่าตอนนี้ มีอะไรดีๆที่อนุบาลสงขลากำลังทำเพื่อลูกของท่านอยู่ ชั้นป สี่ เอาทำแบบนี้แล้วก็มีตัวอย่างคลิปให้คุณครูเหล่านั้นมาอธิบายให้ผู้ปกครองได้ฟัง เผื่อว่าชั้นอื่นเขามีความคิดดีๆแล้วก็อยากเอานำแนวคิดคิดนี้ไปผสมผสานด้วยก็ยิ่งดีนะก็ก็ดีก็ดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ อ่าสายชั้นอื่นครับ สายชั้นอนุบาลถามมอสิครับว่าเอ่อ ตรงนั้นน่ะได้พูดคุยกันก่อนหรือว่าเอ่อเขาทำเลย
ก็ อันตรงเนี้ยค่ะ ก็พ
อืมู
ดคุยประชุมผ่านซูมเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
แล้วก็ก็ช่วยกันคิดอะค่ะ ว่าว่าจะนำเสนอในรูปแบบไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เหมือนก็คุยกับน้องก็ว่า เหมือนน้องปั่นเนี่ยก็คือก็สร้างเพจมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็บอกเขาบอกว่าเอาเอาเป็นคลิปสั้นๆ
อืม
ไม่ไม่ไม่เกินสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มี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 เห็นของน้องออยอีกคนนึงที่ที่ทำลงในเพจอะค่ะ
อืม
ส่วนคนอื่นก็อาจจะเพราะปกติอนุบาลมันมีกลุ่มกลุ่มไลน์เดิมอยู่แล้ว แล้วก็คุณครูเขาส่งต่อกันอยู่แล้วด้วยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณครูอนุบาลสองนี่เขาก็ มอบตัวนักเรียนแล้วด้วย แล้วก็ก็สร้างกลุ่มไลน์ที่จะสื่อสารกับผู้ปกครองก่อนหน้านี้แล้วด้วยอะค่ะ
โอเคโอเคแสดงว่าอนุบาลนี่ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเพราะว่ามีกลุ่มไลน์ของห้องเรียนอยู่เรียบร้อยแล้ว อ่า อยากจะเสนอแนะเพิ่มเติมก็คือในส่วนของการพัฒนาการด้านเรื่องของกล้ามเนื้อมือเรื่องการออกกำลังกายตรงนี้ก็สามารถทำคลิปได้นะ คุณคุณครู กับคุณครูผู้ช่วยอาจจะกลุ่มไลน์ไอ้กลุ่มซูมเนี่ยใช้ซูมในการผลิตเป็นคลิปขึ้นมาก็ได้ นั้นก็ลองไปคิดดูว่าเราทำแบบไหนตอนนี้อนุบาลนี่โอเคดูแล้วนี่ คืบหน้าไปพอสมควรแล้วนะ ชั้นชั้นอื่นเลยครับที่ที่จะนำเสนอบ้างมี มีใครจะนำเสนอนี้บ้างไหมครับ ชั้นชั้นปหนึ่งชั้นปหนึ่ง อ่ะ ชั้นปหนึ่งได้เตรียมการยังไงแล้ว ปหนึ่ง
ของปหนึ่งก็เอ่อ เตรียมยังไงบ้างก็คือว่าประชุมครูกันทางทางแอป Zoom เนี้ยค่ะ
ทางซูมเนี่ยอืม
ค่ะแอป Zoom แล้วก็เอ่อจะก็คือจะสอนสามวิชาก่อนเหมือนที่นำเรียนผอไว้วันก่อนนะคะ
อืมอืม
ว่าจะสอนกันสามวิชาก่อนแล้วก็ทีนี้ก็คืออาจจะต้องใช้ของ บี แอล ที วี ด้วยอะค่ะ
อืม
ของการศึกษาทางไกล
อืม
แล้วก็จะมีประกอบกับการสอนทาง Zoom แล้วก็อาจจะมีอ่าใบงานอะไรแบบนี้
อืม
ด้วยค่ะ
ก็ก็ก็อย่าเยอะมากนักนะเพราะว่าตรงนี้เอาเราทดลองก่อน <laughs> เราทดลองก่อน
ค่ะ
และที่สำ
ก็ก็ก็คือ
อืม
อาจจะต้องเน้นแบบภาษาไทยอะไรก่อนเพราะว่าเด็กเขายังไม่ได้จะจะ
เออใช่
ภาษา ค่ะสักประมาณภาษาไทยก็คือจะเน้นภาษาไทยก่อนส่วนคณิตศาสตร์กับ
ใช่ใน
ภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวค่อยค่อยตามมาทีหลังแต่ว่าจะจะเน้นภาษาไทยก่อนสักสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออขอเสนอแนะว่าปหนึ่งเนี่ยเช่นเราสอนเรื่องของการการอ่านเนี่ย ครูอาจจะให้ใบงานหรือว่าครูอาจจะอ่านให้ฟังแล้วก็ส่งใบงานผ่านทางกลุ่มไลน์ซึ่ง วันพรุ่งนี้ผู้ปกครองรู้แล้วว่าลูกเขาอยู่อยู่ห้องไหนใช่ไหมครับ อ่าพอส่งส่งใบงานไปให้ปั๊บเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราเราสามารถประเมินผลคือให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยอ่านแล้วก็อัดคลิปเหมือนกับของปั่นของชั้นอนุบาลเนี่ยคืออ้าว ลองประเมินผลลองอ่านให้ครูฟังซิอัดคลิปมาแล้วก็โพสต์ลงไปใน เอ่อ เฟซบุ๊ก ก็ได้โพสต์มาในกลุ่มไลน์ของ ห้องเรียนก็ได้
กลุ่มไลน์ของเรียนค่ะ
เออ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเพียงแค่ให้มีการสื่อสารกันได้ได้ก่อน อ่า
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วถ้าหากว่ามันมันโอเคมันราบรื่นทุกอย่างแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดือนพฤษภาเนี่ยเราก็จะมีเป็นตารางสอนเราก็จะกำหนดอะไรให้ชัดยิ่งขึ้นตอนนี้เอาปฏิสัมพันธ์กันได้ได้ แล้ววันที่ วันพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดเนี่ย เราประกาศรายชื่อเนี่ยคุณครูชั้นป หนึ่ง ก็ต้องเตรียมความพร้อมแล้วเพราะเป็นเด็กใหม่ทั้งนั้นใช่ไหมเด็กขึ้นมาใหม่เนี่ยยังไม่รู้ว่าใครอยู่ชั้นไหน
ค่ะ
ดังนั้นก็จะมีผู้ปกครองต้องโทรไปเพื่อที่จะแอดเข้ากลุ่มไลน์นั้นครูชั้นป หนึ่ง จะต้องสร้างกลุ่มไลน์ของห้องเรียนไว้ให้พร้อมนะ ว่าเก้าโมง เก้าโมงจะประกาศรายชื่อเชื่อว่าเก้าโมงครึ่งเนี่ยคงจะโทรเข้าไปเยอะแล้วล่ะคงจะไป หาคุณครูซึ่งเป็นครูประจำชั้นแน่นอนดังนั้นวิทยาลัยจะต้อง นำคุยกับคุณครูประจำชั้นวันนี้เดี๋ยวเชิญเข้าประชุมกลุ่มซูมอีกสักทีนึงในสายชั้นป หนึ่ง
ค่ะ
บอกเขาเตรียมความพร้อมแล้วก็สร้างชื่อ ห้องเรียนเป็นลายกลุ่มของเขาเสียนะ แล้วก็ย้ำว่าตรงนี้ ถ้าใครมีอะไรดีๆก็ก็ลองทำ ทำที่มันนอกกรอบก็ได้โดยมีเป้าประสงค์อย่างเดียวก็คือว่า ให้เราสื่อสารกับนักเรียนกับผู้ปกครองที่บ้านก่อน ถ้าหากว่าตรงนี้เราราบรื่นแล้วต่อไปเราพัฒนาขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกัน อ่าใจ
ค่ะ
ของของพี่เกตนะครับของพี่เกตเป็นไงบ้างครับเด็กโตแล้ว
ค่ะ
อ่าเชิญครับพี่เกศครับ
เอ่อของพี่นะคะก็กำลังจับ
ครับ
เข้าชั้นเรียนอยู่ คุณครูประจำชั้นตอนนี้ก็สร้างกลุ่มไลน์อยู่
อืม
นะคะ
อ๋อครับ
ทีนี้ เอ่อบางครูบางคนก็ก็ลองโพสต์ทางซูมแล้วอย่าง
อืม
คุณครูดวงพรเนี่ยเขาก็
อ๋อเขาทำอยู่เออเขาทำอยู่ประจำเออใช่ใช่
ทดลองสอน ทดลองสอน
เออก็ก็
เขาทำอยู่ประจำทีนี้พี่ว่า ในบางวิชาพี่ว่าน่าจะใช้ เอ่อวันนั้นที่เรา อบรม Google Classroom อะค่ะ
ครับ
น่าจะนำมาใช้ได้กับ
อืม
Google Form
อืมครับ
ส่วนหนึ่งเราก็จะใช้สื่อสารผ่านทางทางไลน์ก่อน
ครับ
หรือบางทีก็อาจจะไป Zoom แล้วก็ให้ใบงานหรือว่านักเรียนตรวจสอบหรือทำแบบฝึกหัดที่จะใช้ Google Form แล้วก็ Google Classroom ค่ะ
ใช่ตอนตอนนี้คุณครูคุณคุณครูป
น่าจะชัด
หกยังยังไม่ลืมนะเรื่องของการทำข้อสอบออนไลน์ผ่าน Google Form
Google Form อ๋อค่ะ
ยังไม่ลืมนะยังยังยังไม่ลืมนะ
ตอนนี้จะรื้อฟื้นกันสักหนึ่ง
<laughs> ลืมแต่ถ้าหากว่าว่าไม่ได้จริงๆลืมไปแล้วเดี๋ยวเราจัดอบรมอีกสักทีก็ได้ก็ก็ไม่ได้ยากอะไร
ค่ะแต่พี่ว่า
ผ่านอบรม
Google Classroom กับ Google Form นี้นำมาใช้ได้เหมาะเลยกับป หก
อืมอืมก็ก็โอเคนะ
พี่ลองทดลองทำวันนั้นที่ตอนอบรมอะค่ะ
ครับครับ อ่าโอเคครับได้ได้ได้ แต่ต่อไปสายชั้นป ห้า สมศักดิ์ ครับ
ครับปห้าก็วันก่อนประชุมไปแล้ว
ครับ
ว่าเราจะ บางทีอาจจะเป็นคลิป บางทีอาจจะเป็น Google Classroom
อืม อืม
Google Classroom อาจจะเหมาะด้วยครับ เพราะว่า
อืม
สามารถ ใส่ไปได้เยอะ
อืมอืม
แล้วก็เรียนทางนั้นได้เลยครับ
ครับ
ครับผม
ครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมว่าวันพรุ่งนี้พอประกาศรายชื่อปั๊บเนี่ย คุณผู้ปกครองจะต้องโทรศัพท์ไปหาครูนะงั้นสมศักดิ์ก็ต้องคุยกับครูในสายชั้นป
สร้างกลุ่มละ
ห้า ว่าต้องต้องเตรียมรับในการที่จะเปิด กลุ่มไลน์ของ ห้องเรียนของตัวเองนะครับ
ครับ
อ่าโอเคครูวิชิตชั้นป สาม เป็นไงบ้าง
ครับสวัสดีครับผอ
อ่า
อ่าคือแนวทางที่ได้วางแผนไว้นั้นว่า จะเน้นไปที่วิชาภาษาไทย ก็คือจะให้ครูในสาระนี้ในแต่ละคนได้มาวางแผนร่วมกันเพื่อจะได้ทำ
ครับ อืม
อ่า อ่าคลิปการสอนอะไรต่างๆ เอาไว้ได้ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ
ครับ
อาจจะเอาพวกวิชาหลักพวกนี้ไว้ก่อน
ครับ
ครับผม
อ่าโอเคนะ ก็อยากจะแจ้งพวกเราทุกคนให้คุณครูในสายชั้นแต่ละสายชั้นได้ทราบด้วยว่า ให้เขาเตรียมความพร้อมไว้ในวันที่สิบแปดเนี่ยผอ.จะ ประชุมกับคุณครูเป็นกลุ่มนะงั้นคุณครูในสายชั้นอนุบาลทุกคนก็จะต้องเข้ามา ในแอป Zoom เนี่ยแหละที่จะประชุมกับผอ.ดังนั้นหัวหน้าสายชั้นก็ต้องไปไปทำความเข้าใจซ้อมกันก่อนก็ได้ เดี๋ยวผอ.จะลองลองดูว่าใครบ้างยังทำไม่ได้ใครบ้างที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมประชุมนะ เอาอนุบาลก่อนในช่วงเช้าเดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ไว้ว่าเวลาเท่าไหร่ กลุ่มไหนเอาอนุบาลแล้วก็เป็นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ห้า หก ก็ ช่วยประสานงานแล้วก็ช่วยทำความเข้าใจกับคุณครูในสายชั้นด้วยนะครับ มีอะไรที่จะสอบถามผมเพิ่มเติมไหมครับอ่าเอาเชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ
อ๋อปสองยังไม่พูดเอาโทษโทษเอา
เอา
เอาเชิญเชิญเชิญเอาเชิญ
เอ่อ ในในส่วนของปสองก็คงจะคล้ายๆ
อืม
กับของชั้นอื่นนะคะ
ครับ
ที่ที่จะดำเนินการ แต่แต่ตรงนี้ที่จะเรียนหารือผู้ผอ.ก็คือของ ของร้านสวัสดิการร้านค้าของโรงเรียนนะคะ
ครับ
เมื่อเราประกาศรายชื่อลงเว็บไปแล้วพรุ่งนี้
อืมอืม
ทีนี้ อยากจะทราบว่า เราจะทางร้านค้าเนี่ยจะดำเนินการยังไงเกี่ยวกับ ป้าย ป้ายห้องเรียนนะคะ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้เราได้เตรียมความพร้อมไว้แล้ว
เออ เอา
จะจะให้ทำยังไงคะตรงนี้
เอาเอาเอาอย่างนี้ได้ไหมก็คือว่า ผม ผมแจ้งผ่านทาง สายชั้นทุกสายชั้นนะ เมื่อ คุณครูประจำชั้นเนี่ยได้ แอดรับผู้ปกครองเข้าไปในห้องเรียนแล้วเนี่ยก็ให้ คุณครูประจำชั้นเนี่ยได้ช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องของการซื้อเครื่องหมาย ต่างๆในแบบฟอร์มในฟอร์มของโรงเรียนเนี่ยว่าให้มาช่วยซื้อของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนก็จะต้องเปิดขาย เราจะขายทางออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ไหวเพราะว่าอันนึงเท่าไหร่ไอ้ไอ้เครื่องหมายเนี่ย
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาทส่ง
ชุดหนึ่งยี่สิบห้าบาท
ส่งไม่ไหวอะส่งส่งไปยี่สิบห้าบาทแล้วก็ส่งทางออนไลน์เนี่ยมันมันมันคงจะ
<laughs>
ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แต่ว่ามันมันน่าจะไม่ไม่ไม่คุ้มใช่ไหมถ้าหากว่าเราส่งทางออนไลน์
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเราเปิดขายได้ไหม โดยใช้กระบวนการก็คือต้องมี การวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้ามาในโรงเรียน เปิดขายได้ไหม
ได้ค่ะตรงนี้ก็คือคือทางคณะทำงานนี่ก็คือพร้อมที่จะจะขายค่ะ
อืมก็ก็ถ้าอย่างนั้นก็ก็ต้องประสานงานเพื่อที่จะ หาไอ้ตัววัดอุณหภูมิแล้วก็เตรียมเจลไว้ให้กับผู้ปกครองที่เข้ามาซื้อแล้วก็ จัดให้คุณครูเวรหรือว่ายามเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการในการที่จะ ให้ผู้ปกครองเข้ามาต้องวัดอุณหภูมิก่อนแล้วก็เข้าไปซื้อ โดยเราขึ้นป้ายไวนิลไว้ด้านหน้าว่า เราจะจำหน่ายสินค้าเนี่ยที่เป็นเครื่องหมายต่างๆในวันที่เท่าไหร่ แล้ว
ก็คืออยากจะถ้ายังไงก็คืออยากจะให้พรุ่งนี้ไปเลยแหละค่ะก็คือหลังจากที่ผู้ปกครองดูเว็บแล้วก็สามารถที่จะมาซื้อได้เลยค่ะ
พรุ่งนี้เลยใช่ไหมอ่ะ โอเคถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยทางร้านสวัสดิการต้องเตรียมพร้อมแล้ว ต้องเตรียมความพร้อมเหมือนที่ผอว่าเนี่ยนะก็คือต้องเตรียมเครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์แล้วคนซึ่งจะทำหน้าที่ในการที่จะดูแล สร้างระยะห่างให้กับเขาในการที่จะเข้าไปซื้อของในร้านสวัสดิการของเรา แล้วก็ ฝากทางเทคโน ให้ช่วยขึ้นบนเว็บด้วยให้ช่วยประชาสัมพันธ์บนเว็บด้วยว่า วันพรุ่งนี้ ก็คือวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปหรือหรือยังไงจะเอายังไงครับตรงนี้
เราเราเราน่าจะกำหนดระยะเวลาให้เลยได้ไหมคะว่าอาจจะเป็นสองวันหรือสามวันสองวันก็น่าจะน่าจะพอ
กำหนดเลยที่ สิบ สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ด ถึงสิบเก้าก็ได้กันเผื่อสิบเจ็ดวันพรุ่งนี้บางคน
อ่าค่ะสิบเจ็ดถึงสิบเก้า
สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เวลาเก้าถึงสิบห้าได้ไหม เวลาเก้าโมงถึงสิบห้านาฬิกา วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สิบเก้าโรงเรียนจะจำหน่าย
ค่ะ
เครื่องหมายและอุปกรณ์ในการเรียน ในในในอุปกรณ์อะไรอ่ะเช่นพวกกระเป๋าอะไรด้วยใช่ไหมตรงนี้
ได้ค่ะได้ได้
เออคือจำหน่ายตรงนั้นเฉยเลย นะจำหน่ายตรงนั้นเฉยเลยส่วนข้อความเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวทาง หัวหน้าสายชั้นก็ได้
ก็ให้ทางฝ่าย
ได้แจ้งให้กับ
ฝ่ายเทค
โรงเรียน
ค่ะ
ทางเทคโนเขาได้ทราบว่าควรจะขึ้นข้อความว่ายังไง นะอ่าเอาเอาอย่างนั้นได้ถ้างั้นได้เออโอเคครับครับ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ เอ่อคนอื่นครับมีอะไรที่จะเสนอแนะหรือพูดคุยพอมีมีบ้างไหมครับ โอเค ครับถ้าไม่มีก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่จะได้ช่วยกันทำให้วิกฤตต่างๆเหล่านี้มันผ่านไปด้วยดี ผู้ปกครองตอนนี้เขาก็ติดตามและเขาก็ชื่นชมว่าโรงเรียนอนุบาลสงขลาของเราเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อม ในเรื่องของการดูแลนักเรียนได้ ค่อนข้างจะดีกว่าโรงเรียนอื่นมาก ดังนั้นวันพรุ่งนี้ก็เป็น เป็นวันแห่งความวุ่นวายอีกวันหนึ่งที่พวกเราโดยเฉพาะยิ่งคุณครูประจำชั้นเนี่ยต้องรับภาระหนักนะฮะอย่างน้อยเนี่ย ขอให้ทุกคนใจเย็นๆถ้ามีปัญหาอะไรก็ต้องพูดคุยกันได้ดีแต่ถ้าหากว่ามีปัญหาแก้ไม่ได้ก็ให้โทรหาผอ ผอก็จะได้ดำเนินการต่อไปถ้าหากว่ามีปัญหาเยอะก็ จะออกทีวีสักครั้งหนึ่งออก YouTube เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับชมปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราชี้แจงผ่านตรงนั้นมาได้ก็จะทำให้ผู้ปกครองก็คลายความกังวลทุกคนก็กังวลตอนนี้นะ นั่นก็ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะใครที่ยังไม่ได้ประชุมคุณครูในสายชั้นในเรื่องที่ผมนำ คุยในวันนี้เนี่ยก็ขอให้เชิญคุณครูประชุมผ่านซูมได้ในวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้เขาก็จะได้ ทำงานได้อย่าง ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยนะขอบคุณทุกคนนะครับขอปิดประชุมครับสวัสดีครับ